กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกันไม่ใช่ยกหัวไว้ตั้งแต่วันนั้นบ่ มาดูเลยก็ได้ถ่ายเฉพาะรถก็ได้ นี่โอ้ นี่ครับ เอ๊ะแบตเตอรี่ก็อยู่ครับแบตเตอรี่ก็อยู่สตาร์ทได้นะนี่ มาพี่มาเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูกัน โอ้ยมันโดนอันนี้พอดี ดูพวกรายละเอียดพวกแป๊บพวกโอ้โหวันนั้นมาค่ำๆครับ พอมาเห็นตอนเช้านี่ โอ้ รถไหม ยังกับของใหม่ใหม่ไหม ถ้ามาเจอตัวจริงนี่จะบอกว่า
ก็คือ การที่เราปั๊มลงมาในตัวข้อมันจะกระเด็นเป็นหยดๆออกมาแบบรถเล็กมันไม่เห็นมันกระเด็น
ไม่คือมันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย มันแล้วแต่ระบบถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ตัวระบายเครื่อง
อ๋อ
เข้าในดีมันจะช่วยดูดแต่ถ้าระบายลงข้างล่างน่ะบางรุ่นน่ะถ้าเรา ดัดแปลงระบายลงข้างล่างมันจะกระเด็นด้วยแล้วก็ออกตรงนั้นด้วย มันแล้วแต่ส่วนมากรถใหญ่ไม่ค่อยออกเพราะว่าห้องมันใหญ่ แต่รถกระบะเนี่ยไม่ว่าใหม่เก่าเปิดตรงนี้ปุ๊บพุ่งหมดเลย
ใช่หยด
ไม่หยดนะดีแม็กพุ่งเลย
พ่นออกมาพ่นออกมา
ใช่ใช่
เม็ดเลย
ออกมาเต็มมือเต็มฝากระโปรงหมดเลย เครื่องคันนี้ชั่วโมงน้อยมากกิโลน้อยมากเครื่องคันนี้
แล้วมันหลุดมาได้ยังไง
มันน่าจะหลุดมาเพราะรถคันนี้มันเป็นรถโรงงาน รถโรงงานที่มันจอดเอาไว้ประมาณ 20-30 คันแล้วไอ้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้ไง แล้วเวลาขายเหมาก็เหมามาหมด ใครเลือกก่อนได้ก่อน ใหม่จริงๆครับ
หลุดแผ่นอยู่นะ
รถพวกนี้ไม่เป็นไร ตอนที่เขายกลงเนี่ยแหละเขาช้อนไง ช้อนแล้วก็
มันถึงตัวลูกหัวมีคันนี้มันมา ดี
ได้เขายังไม่ตั้งเลยมันมีหรือเปล่าตัวดีดอะคันเนี้ยเขายังไม่ใส่เลย ตัวดีดเขายังไม่ใส่เลยเดี๋ยวเขาก็ใส่
เพราะพวงมาลัยไม่เยอะไงไม่กิ๊กสียังไม่หลุด
ดู อย่าไปดูอะไรมากดูแป๊บดูชุดแป๊บเนี่ย ยังไม่พ่นสีเลย เสียงเครื่องดีไหม เสียงเงียบนะ ผมว่านึกผมยืนอยู่ตรงเนี้ยนึกว่าผมยืนอยู่หน้ารถดีแม็ก เสียงแม่งโคตรเงียบ
ที่เหมือน
ตัวนี้เหรอแล้วแต่เราสั่งให้ทำเขาก็ทำถ้าเราไม่สั่งให้ทำเขาก็ไม่ทำดูสติ๊กเกอร์ครับ แคสซีนี่อย่างกับรถใหม่ครับ
แล้วถ้าเกิดเราทำให้มันเป็นท่อปุ๊เลย เราไป
คู่เลยเหรอเออได้
ขนส่งไปมันจะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่เกี่ยวรถเราไม่ได้เสียงดังเกินเดซิเบลไม่เป็นไร รถเทรลเลอร์ผมก็ปู้ปู้ปู้ตอนเขาไปเบิ้ลอยู่ในขนส่งอ่ะ
นั่นแหละ
ไม่มีปัญหาหรอก แท็กซี่เนี่ยเสียดายมากคันนี้ถ้าจะตัดออกจริงๆนะถ้าจะตัดมันจะตัดแถวๆนี้เลยนะ
ได้ แล้วก็ต้องตัดเอาแล้วก็ปุ๊เอามาใส่
ตัดตรงนี้แล้วก็ เนี่ยพวกนี้ได้เฉือนทิ้งหมดเลย
ย้าย ย้ายตัดย้ายตัดไป
เฉือนทิ้งแล้วก็เอาไปทำขา เห็นไหมขาโครงหลังคา ใช่หมดแหละขาโครงหลังคาใช่คัสซีพวกนี้หมด เลี่ยมแป๊ดเลยครับคันนี้ นี่ครับ อย่างสวยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่ารถคันนี้ผมดูไว้ให้แล้ว แกจนบอกว่า จองไว้ให้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งขายให้ใคร นี่แหละเขาเรียกว่ามาก่อนได้ก่อน เหมือนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานั่นเนี่ย ฮะ
แต่ค่าก่อน
ไม่เป็นไรเขาเอาไว้ทำเพื่อจะไปทำสี ฮะ
739หรือว่าเท่าไหร่
ไม่ใช่เกียร์39หรอกน่าจะเป็นพวก
เฟืองช้าง
939 838ประมาณนี้ เป็นเฟืองวิ่งมาแล้ว วิ่งในบ่ออะไรได้หมด
เฟืองกลาง
กลางๆเอ้ยแค่ซีไหม ดู เหลี่ยมแฟตครับ คุณต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะคุณถึงจะรู้นะ ถ้า ดูมาดูนี่พี่ มาดูเบรกมือ อย่างกับรถไม่ได้ใช้งาน ปกติเบรกมือเนี่ยถ้าเกิดว่ารถใช้งานหนักๆมันจะแดงเลย
แต่ถ้ามันร้อน
ร้อน อันนี้รถไม่ค่อยได้วิ่งแน่นอน นี่ต่างกันไหมกับคันนี้นี่ ไม่ใช่ว่าเขาลืมมาเบรกมือลงนะมันใช้บ่อย มันก็เลยเป็นแบบนี้
วางแล้วสีมันตรง
นั่นอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกคัน เอาดับเครื่องตัวนี้ไว้ก่อนครับที่เปิดประตูให้หน่อย เดี๋ยวผมจะดับแล้วสตาร์ทให้ดูใหม่ เดี๋ยวจะดับแล้วสตาร์ทให้ดูใหม่ครับภายในเก๋งก็ ไม่ได้ขี้เหร่เลยคันนี้
อันนี้มันตัด ช็อปเบรก
ว่า เสียงนะ
มันเรื่องใหม่
ยังกับรถใหม่ เอาสักรอบดิ เพราะอะไร ไม่อยากสาธยายอะไรมากหรอกถ้ารถมันสวยนะดูแหนบหน้าเจ็ดหมดเลย ดูนะสแลกยังมีสติกเกอร์อยู่เลยลูกพี่ ดู นะสแลกยังแบบรถโรงงานเลยอ่ะ อันนี้ก็ยังแน่นเปี้ยเลยครับ มึงหลุดมาได้ยังไงวะคันนี้นะ หลุดมาจากหลุมไหนวะเนี่ยทำไมมึงสวยขนาดนี้ ดู อันนี้ไม่ใช่อวยเพื่อว่าจะขายจะเขยนะครับผมถามเจ้าของรถตลอดนะ <laughs> ว่าสวยจริงไหมอยากจะให้พิสูจน์ว่าตาผมเนี่ย เวลาผมดูแล้วเวลาผมอวยรถเนี่ยมันใช่อย่างที่ผมพูดไหม นะครับ
ทักสี่ก็ไม่พอเลย
ไม่มีการเตรียมกันนะครับ FRR 34สวยไหมพี่ นั่นแหละผมไม่อยากจะถ่ายให้ดูพี่เขาพี่เขาก็เหมือนเนี่ย
เจ็บ
<laughs> พงกหัวพงกหัวตลอด <laughs> ไอ้พวกนี้อย่าไปสนมันไอ้พวกนี้เราเปลี่ยนใหม่ นะครับใส่เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ
ไฟฟ้าด้วย
ไอ้เรื่องแต่งไม่แต่งเนี่ยเราค่อยคุยกันกับเฮียแกตอนที่เราไปนั่งคุยตรงนู้นตอนนี้เราดูรถไปก่อน นะครับนี่ นะครับดู พวก คล้ายๆกับพวกเบิกศูนย์อะเบิกอะไรมันยังมีบาร์โค้ดติดอยู่เลยอะเนี่ย ตาอีซูซุนะครับ NHK ก็ยังอยู่ รหัสแหนบอะไรอู้ยังอยู่ รถคันนี้ดูดิ มันหลุดมาได้ยังไงวะ อันนี้ดุลพินิจของแต่ละคนก็มีนะครับดูเอาเอง แต่ผมบอกตรงรถสวยเนี่ยดูยังไงแม่งก็สวย รถไม่สวยจะหักเหมุมไปยังไงก็ไม่สวยครับ 6HK1 นะครับ-9 240 PS 2,400 รอบต่อนาที เครื่องไหม เสียงไหมฟิวอย่างกับรถใหม่ ดูน้ำหล่อเย็น นะครับก็ยังใสกิ๊กอยู่ พวกเนี้ย ดู บาร์โค้ดเกียร์ยังอยู่ครับ ดูฝาครอบวาล์วน็อต ยังไม่เคยถอดเลย เฉพาะคันนี้นะ ผมก็ไม่ได้บอกว่าอู่นี้จะดีทุกคันนะครับแต่เฉพาะคันนี้ นะคันไม่ดีก็มีแต่เราก็ไม่ได้ไปถ่ายของ ทางร้านเราก็เอาเฉพาะคันที่เรามาดู นะครับ นี่ครับ เราจะเจาะจงเฉพาะคันที่เรามาดูถังน้ำมัน ถังน้ำมันยังโอ้โห ดู นี่ กุญแจล็อกถังอาจจะล็อกได้นะ กุญแจในรถอาจจะเป็นของมันด้วยซ้ำ นะครับ วันนี้มีเวลาวันนี้ รีวิวได้ นะครับ แต่พวกหัวพวกอะไรอุปกรณ์มันก็จะมีหลุดมีอะไรบ้างครับเรา เนี่ย อันนี้เป็น สิ่งที่ทางร้านจะต้องเอาไปทำสีแล้วก็ทำให้มันเต็มเหมือนเดิม นะครับเพราะว่ารถแต่ละคันก็ ไม่หนีกันหรอกนี่ ถ้ามาจากเก่านอกก็พอๆกันละนี่ นะครับคันนี้สงสัยลูกค้าจะจองไปแล้วนั่นเนี่ย ลูกค้าราชบุรีครับคันนี้ จะจอดอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่วันนั้นแหละ ลูกค้าราชบุรีเอาไป2 คัน อีกคันหนึ่งไปทางไหนไม่รู้นี่อีกคันหนึ่งครับ คันนี้แหละที่ผมตั้งใจเข้ามาดูในร้านนะ หน้าเลดกระจังเลดแก้มเลดกันชนเลด บางตอเลดแต่ว่า เครื่องก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยครับแต่มันแพ้คันนั้นครับ เราต้องเอาปลาที่สดที่สุด คันนั้นก็จบไปแล้วพี่นะ
ตกลงมันเป็นเครื่องอะไร
JO7E
คอมมอนเร็วหรือว่า
เขามันเร็ว
ที่มาเถียงกันอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยว่าเป็นเครื่องอะไร
ไม่อันเถียงกันก็คือคันนู้นคันหัวเหลืองนั่นอัน10 ล้อแท่นเตี้ยนั่น คันนี้ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะครับมีบาร์โค้ดมีอะไรเหมือนกันแต่คันนี้ผ่านการบิ้วมาแล้ว นี่เคลือบมาแล้ว แต่มันก็สวยแหละถึงเขาจะเคลือบมาก็สวยเหมือนเดิมแต่เราจะเอาที่สดที่สุด แคสซีก็มีการพ่น แสดงว่าเปิดบ่อลูกลังแล้วนะ ผมต้องไปรีวิวซะหน่อยละ เขามีการวิ่งบ่อลูกลังกันตรงนี้ นี่ครับ เครื่องก็ไม่ได้หนีกันนะครับ พอๆกันนะ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามกันดูว่าจะจบยังไง นะครับ ก็เรียบร้อยครับ จบแบบสวยงาม สำหรับเจ้าโรโบคอปลายคิตตี้ ได้สักตัวไหมคิตตี้เนี่ย
ต้องได้ครับ มันก็ต้องได้แหละ
<laughs> สีชมพูครับชมพูสวยเลยชมพูสว่าง นะครับ
เดี๋ยวผมจะดูให้เดี๋ยวเพราะว่าต้องดิวกับช่างเนี่ย
กระบะ3.60 เมตรช่วงล้อ3.40 เมตร ฝาท้ายเปิดได้หรือเปล่า
ตอนได้เปิดได้ครับ
กระจังหน้าเลด ตรงซุ้มล้อเลด แก้มเลด อะไรนะกันหมาเลด ถ้อยเสียตัวเอสใส่หม้อพักบังฝุ่นเต็ม
บางคนเต็ม
ไฟหลังคา9ดวงก็คือเต็มสูบไปแหละ นะครับไม่ได้เฉพาะกระทะล้อชุบนะครับ เพราะว่าเราเอาไปหน้าฝนไปชุบแล้วก็มันก็กลายเป็นชุบน้องหนิม
เราก็ไปสั่งซื้อกระทะชุบลาดลีมาใส่
ไอเนี่ยฝาครอบไง ใส่ฝาครอบเอาฝาครอบล้อเวลาเราลงลุยหนองลุยอะไรเราก็ถอดออกแต่ถ้ากระทะชุบจริงๆมันเอาออกไม่ได้ด้วย จบกันที่ราคา 970,000 บาทครับ วางมัดจำ50,000อีกประมาณกี่วันเสร็จ
เดือนกว่าแหละ
เดือนกว่า
เดือนครึ่ง
ฝาข้างนี้เอาลายใหม่หรือลายเก่า
เดี๋ยวก็ดูให้มันลงตัวพี่
ให้มันลงตัวที่สุด
สองไม้ สีกระบะห้ามมีสีน้ำเงินเขียวแดง
น้ำเงินเขียวแดงไม่ให้มี
ครับ
แล้วแต่คนที่มาเลือกนะครับโฉลกของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันจำ50,000เนาะ
รับเงินก็แก่ ปางวนบอกว่าเดี๋ยวมันก็มาแย่งตำแหน่งเราเลย
ปิดปากก็สบายแล้ว
ปางวนต้องไปเลี้ยงกุ้งแล้วอนาคต ไอ้นู่นอะเลี้ยงกุ้งอยู่บ่อน กับตะเขา เวลากินกับเวลาทำคลิปเนี่ย
50
ตอนจดทะเบียนไปนี่จะเป็นชื่ออู่ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมไปโอน
เดี๋ยวไปโอนเอา
แล้วใบโอน ใช้ได้กี่วันเลยหลังจากได้มา
แจ้งถ้าเกิดผมแจ้งย้ายไอ้ แจ้งย้ายไปก็สามารถเข้าไปโอนได้เลยถ้าเกิดจะไปโอนนะเดี๋ยวผมจะแจ้งย้ายไปแล้วก็ไปโอนเข้าได้เลย โอนเข้าเลยไอ้ที่โคราชนะ
เพราะว่ามันต้องไปแจ้งย้ายที่อยู่กับทะเบียนเป็นบัตรประชาชนแต่ชื่อเต็ม
เข้าไป ลอง
แจ้งจดประกอบการอะไรหมดยาก
อ๋อใช่ใช่ ลองอ่านดูว่ามีอะไรสอบถามบ้าง
อ่ะ โอ้โห
ของแต่งเป็นหางว่าวอ่ะ
ของแถมเพียบ
ถ้ามากับผมอ่ะผมไม่ให้อายหรอกเพราะว่า ออกรถออกไปจากเนี่ยถ้าเกิดว่าไปล้วนๆเนี่ยไม่ใช่สไตล์ผมแล้วต้องแบบเงาวับไปอ่ะ
ดูเอา
ของแถมเพียบยังไง ครั้งแรกในตำบลเลยนะเนี่ยที่ออกจาก อู่นี้ตรงปิ๊ก
ที่ที่ไอ
ที่
ที่อยู่แถวบ้านนะ
นู่นยังไม่มีเลยอู่เหมือนตักไปเลยนะ
เหรอ
เขาก็ไปที่สุรินทร์ไง
ใช่ส่วนมากจะไปสุรินทร์
อืม
ใกล้
ครับ <laughs>
ก็พูดกันหลายคนว่าจะมา ก็ไม่มามากันไม่ถึง
ๆเขามาไม่ถูกนี่แหละ มากันไม่ถูกนี่แหละไกล
ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวพี่กินเตี๋ยวก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่พอบอกเอ้ยเดี๋ยวผมใส่ซองให้
ไม่ซีหลอกไว้หรอหรือว่ามันเป็นในนะก๊อปปี้
ครับ
กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกัน